คือเขาอยากรู้เกี่ยวกับปัญญาแปดนะครับถามมาสามคำถาม ข้อที่หนึ่งเลยนะครับเอาเด็กๆฟังไว้นะครับปัญญาแปดข้อที่หนึ่ง คือเขาถามว่าเราต้องฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจากสัตบุรุษจากครูอาจารย์เช่นพ่อครู และฟังจากใครได้อีก นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อสอง แล้วครูและคนอื่นทั่วไปในสังคมเป็นครูเราได้ไหม ข้อที่สาม มีคนบอกว่าใครๆก็เป็นครูเราได้หมดมีดีมีชั่วให้เห็น ก็เลยขอให้พ่อท่านช่วยจำแนกแยกแยะให้ชัดเจน
ตอบข้อที่สามไปก่อน
ครับ
คนที่พูดว่าใครๆก็เป็นครูเราได้หมดมีดีมีชั่วให้เห็นนั่นคือความคิดแค่วนอยู่ในโลกียะ มันก็ได้อย่างที่คุณพูดแต่โลกุตระนั้นไม่ใช่ทั่วไปวิสามัญ
ครับ
ไม่ใช่ใครๆก็ได้เพราะฉะนั้นตอบข้อสอง
ข้อสองถามว่า
อ่าไม่ใช่ข้อสองแล้วตอบข้อหนึ่งเลย
ครับข้อหนึ่งเราต้องฟังใครบ้างนอกจาก
ฟังพระพุทธเจ้าหรือสัตบุรุษหรือผู้อยู่ในฐานะครูที่สัมมาทิฏฐิ
ครับ
เท่านั้น จากคนอื่น ไม่ได้ จากคนอื่นที่ไม่มีสัมมาทิฏฐิ ไม่มีปัญญาหรือไม่มีโลกุตรธรรมจริงๆ
แล้วแล้วแล้วถ้าคนนั้นอธิบาย
ไม่ไม่มีทางออกไม่มีเอาออกมาได้
แล้วถ้าคนนั้นอธิบายอย่างฉลาดอย่างเก่งล่ะครับ
เก่งเท่าไรก็ไม่ออกจากวงวงวนของโลกียะดีและชั่ว
ครับ
จะอธิบายความสุขความทุกข์ ไม่ได้ไม่เป็น หรือยิ่งจะไปดับความสุขความทุกข์เลยมันขัดแย้งกับนิรันดรของเขาเลย
ครับ
สุขนิยมเทวนิยมนิรันดร แล้วโลกต้องมีสุขนิยมนิรันดร
ครับ
โลกียะต้องมีสุขนิยมนิรันดร
ถ้าอย่าง
ถ้าไม่งั้นไม่มีที่อาศัย มีแต่นรก เขาอยู่ไม่ได้เขาต้องอยู่ในสวรรค์สวรรค์แม้จะสวรรค์เกเขาก็ต้องอยู่กับสวรรค์เกเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในมหาจักรวาลนี้ ของเกทั้งนั้นมายาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผู้ปรินิพพานเป็นปริโยสารเท่านั้นถึงจะหมดเลยทุกอย่างไม่เหลือมายาอะไร ถ้ายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสารก็รู้อยู่มายาแล้วก็อยู่เหนือมายา
ถ้าอย่างนั้นนะ
มายาทำอะไรไม่ได้เท่านั้นเอง
ถ้าอย่างที่พระท่านพูดว่าครูคนนั้นต้องเป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิ
ถูกต้อง
หลักเกณฑ์ที่จะตรวจก็คือครูผู้นั้นนะถ้าสอนโน้มไปในทางลดละหน่ายคลายความสุข อันนี้ถือว่าเข้าขั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าเพิ่มพูน พอกพูนความสุข อันนี้ยังไม่แน่ใจว่า
ไม่มาพอปอพูดความสุขไม่ใช่เลย
ครับ
หรือพูดวนอยู่แต่ดีกับชั่ว ไม่มาพูดถึงเรื่องสุขทุกข์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นโลกุตระจะพูดพูดถึงเรื่องสุขกับทุกข์เป็นหลัก นะเพราะเป็นโลกุตระถ้าดีชั่วยังเป็นโลกียะ อันนี้แหละลึกซึ้งเขาก็ติดตามไป
ครับ
นะเทวะคู่สำคัญคือสุขกับทุกข์ และก็ยังรู้ว่าสุขกับทุกข์นี้ต้องอาศัยเป็น เป็นฐานของ มายา ผู้ที่อยู่เหนือมายาแล้วจึงหมดสุขหมดทุกข์ ทีนี้จิตหมดสุขหมดทุกข์คือไม่มีสุขไม่มีทุกข์นะคุณต้องอ่านอาการลิงคนิมิต ตามอุเทศที่อาตมาอธิบายตามคำอธิบาย และไปอ่านจริงๆเลยว่าโอ้อย่างนี้เองอาการของ สุขทุกข์ มันไม่มีแล้ว นะมันไม่มี ทุกข์ทุกข์เพราะยังเป็นตัณหายังเป็นกิเลสไม่มีกิเลสแล้วมีแต่สุข อ๋อมันเป็นอุปกิเลส
ถ้าอย่างนั้น คำถามข้อที่สองที่ถามว่า ครูและคนทั่วไปในสังคมเป็นครูเราได้ไหมอันอันนี้ก็ คำตอบเพราะนั้นก็คือ ครูและบุคคลเหล่านั้นมักจะสอนไปในเชิงโลกียสุข
อืม
จึงไม่ควรที่จะเป็นครูในกรอบของคำว่าปัญญาแปด
อ่า
ครูที่อยู่ในกรอบของปัญญาแปดต้องเป็นครูที่มีสัมมาทิฏฐิ ให้ละให้หน่ายคลายความสุขของโลกี นะครับ
ถูกต้อง